ให้เป็นขวัญถุงเท่าใดก็วัน
458 ของวัน
458 แล้วมาทักรถแม่สมพรอีกแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ มันก็เลยตรงไปหมด แต่เฮาก็ลองวิจัยเบิ่ง <laughs> วิจัยเบิ่ง อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้เป็นแลงวันที่เท่าใดก็
วันที่ 8 ครับ
8 ครับ
8 ถึง 9
8 อ้าว 9 มาแล้วครับเด้อ
ว่าเป็นวันที่ 9 วันที่ 8 ติมื้อนี้
วันที่
8
เออ วันที่ 8 เนาะค่ะ สิมาเว้าเรื่องความฝันให้ฟังมันดอก
อ้าวครับ
แต่กำลังหากับข้าวกับปลาให้ปู่อยู่เนาะค่ะ ก็สิเว้าเรื่องความฝัน ฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ ฝันเกี่ยวคนหลายหลายหั่นดอก ฝันเมื่อคืน ฝันเกี่ยวว่าแม่ครูจักไปไสว่าซั่น ไปให้ว่าคนหลาย
ครับผม
ให้ว่าสิแม่น ให้ว่าคนบ่แม่นเป็นพันเด้ เป็นหมื่น คนเป็นหมื่นๆ ว่าเถาะไป ให้ว่าแหย่กัน พากันไปใส่บาตร
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นไทเฮาใส่เด้ บ่แม่นไทเฮาเป็นผู้ใส่ ใส่บาตรนี่คือแม่ครูพาคนไปใส่บาตรหั้นนะ คือเฮามีบาตรจั่งซี้ ให้คนใส่ของเฮาจั่งซี้แหม
โอ้
บัดนี้แม่ครูเลยว่า โอ้ ขอทางแหน่ ขอทางแหน่ ซั่นมันคนคือคับ คือแคบโพด แม่ครูก็เลยแหย่ไป คือจั่งลัดคิวจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็จักแม่นผู้ใดเป็นไผล่ะ แต่ว่าหั้นเป็นคนธรรมดา บ่แม่นเป็นพระ แล้วก็บ่เป็นแม่ชี
ครับผม
แล้วผู้ใส่บาตรก็คือคนไทบ้าน ถ้าใส่บาตรจั่งซี้นะ แม่ครูก็เลยพาหมู่ไป ย่างไปเป็นแถวแหย่กัน อีหยังคนคือมาหลายคักหลายแหน่หั้นเนาะ จนสิเข้าบ่ได้ ให้ว่าเป็นทางเป็นฮ่อมไปล่ะ แต่ว่าหั้นได้แหย่กันจั่งซี้นะคนมันหลาย
ครับผม
หั้นแม่นนั่นก็แม่นงานทุ่ง ว่าแม่นงานทุ่งศรีเมืองหยังวะ คือหลายแท้ หรือว่าสิเป็นลางที่ดีบ่ คือจั่งใดหั้นนะ แต่ว่าฝันว่าไป พาคนไปใส่บาตรหั้นนะ พาคนไปตักบาตรจั่งซี้นะ
โอ้ พาคนไปเฮ็ดบุญ ตักบาตรครับผม
บ่แม่นว่าเฮาไปใส่เด้ เพิ่นใส่ให้เฮาจั่งซี้นะ
โอ้ ครับผม
คือเฮา คือจั่ง อันเปรียบก็คือจั่งเฮาเป็นพระจั่งซี้นะ
ครับผม
เฮาย่างไปคนก็ถ้าใส่บาตรนำจั่งซี้ บัดนี้คนมันหลาย หลาย ให้ว่าเต็ม ว่าเถาะไป ให้ว่าได้แหย่เป็นแถวเข้ามา แต่ว่าฝันว่าเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ บ่ได้ฝันค่ะ บ่ได้ฝันว่าเป็นเลขเป็นเบอร์ แต่ว่าฝันเพียงแต่ว่าคนหลาย คนแหย่กันเป็นแถว แล้วถ้าใส่บาตรแม่ครูจั่งซี้ แม่ครูก็เลยว่า ขอทางแหน่ ขอทางแหน่ ว่าซั่น เข้าบ่ได้ ว่าซั่นมียายคนหนึ่งเลยว่า
ครับ
มาทางพี้เด้อ นิมนต์มาทางพี้ ว่าซั่น นึ่งข้าวแล้ว ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นนึ่งข้าวใหม่ๆ มานะ เพิ่นเอาข้าวมาใส่บาตรเจ้าของ ว่าซั่น
ครับผม
แล้วก็พาคนย่างเต็ม คนอีหยังเป็นหมื่น คนเป็นหมื่น หมายว่าคนหลวงหลาย เมื่อคืนนี่ฝันเห็นเกี่ยวกับคนหลาย นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าหรือว่าเลขที่แม่ครูเสี่ยงไว้มันถูกแล้ว หรือจั่งใดจั่งซี้นะ
โอ้
คือแม่นมันหลาย คนหลาย คือแม่นคนถืกเลขหลาย แต่ว่าตามที่แม่ครูจับเนาะ มื้อวานนี่ก็แม่สมพรมาเนาะ
ครับผม
ปู่ก็บอก แม่สมพรบอกว่า 58 แม่นบ่
แม่นค่ะ
58 แม่นบ่
เออ 58 กับ 59 บ่ แต่ว่าเติมน้ำมัน 95
เติมน้ำมัน
เออ 58 แล้วเติมน้ำมัน 95 บาทให้นางสมพรมา
ครับ แม่ครูไปเสี่ยงตัวนี้บ่ครับเพื่อน
ค่ะ ซื้อมื้อวานนี่ล่ะ พอดีก็เลยลงไปก็เลยกลับ ปกติแม่ครูซื้อเลข 85
ครับผม
บัดนี้แม่สมพรมาเลขรถเรา ปู่ทักก็เลยว่า 58
ครับผม
เออ 58 นั่นน่ะ 558 5558 เลขห้าสามตัวแม่นบ่
ครับผม
ทางหน้าเพิ่น 5558 นั่นล่ะค่ะ ปู่ก็เลยมาทัก บัดนี้ก็เรียกว่าเติมน้ำมันแหม พอเติมน้ำมัน 95 ให้ของคันของสมพรแหม เราว่าจั่งซี้
โอ้ ครับผม
บัดนี้แม่ครูก็เลยมาฝันว่า ฝันเกี่ยวเนาะค่ะ ว่าคนหลาย คนหลายแหย่กันว่าเถาะไป คนเป็นหมื่นเป็นแสนพุ้นล่ะ
ครับผม
ตามที่แม่ครูเห็นจนบ่มีฮอมสิเข้า จักไป จักไปกับหมู่กับพวกหลายๆ เมื่อคืนเป็นไปกับหมู่กับพวกหลายๆ แต่ว่าถามว่าเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ ก็คือเห็นวาง เขาวางลอตเตอรี่แต่บ่เห็นเลข มีแต่เขารอลุ้นว่าซั่น เป็นรอลุ้นจั่งใดเนาะเนาะ มันแม่นตัวใดเนาะว่าซั่น แต่ว่าย่างไปอีกเด้ บัดนี้ใส่บาตรแล้ว ย่างไปเป็นคือหุบเขาเนี่ย แต่ว่าหั้นมีคนเต็ม จั่งล่ะ ฝันเกี่ยวไปแบบนั้นเมื่อคืน จั่งว่ามันเสี่ยงเลข คือมันสิเป็นแม่นอีหลี มันสิแม่นตัวนี้ ตามที่ปู่ทักแม่สมพรก็ว่า 58 กับ 95 แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เราได้เว้าเรื่อง 50 เนาะบ่เฮิงเมื่อวาน
เว้าครับ 50 สี่ซ่า 50 แล้วว่า
เออ
ครับผม
นี่แหละ มีเท่านี้ แต่ว่าตัวที่แม่ครูจับที่แรกก็ มันก็มีหลักหกเนาะ
ครับผม
แม่ครูก็จับ มี เออ มีอันมื้อวานนี่แม่นบ่ จ้ะ อันมื้อวานแม่ครูก็จำบ่ค่อยได้
เหล้าสี่กษัตริย์พู้น
เออ เหล้าสี่กษัตริย์ เออ แล้วก็มาวันที่ 19 เออ แล้วว่ามาวันที่ 19 บอกแม่สมพรมาวันที่
ครับ
19
มาไปยังคือบ่เอา 19 แล้วว่ะ
เออ แต่ว่ามันก็ออก 19 เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
อาหารนั่นแลงเพิ่นบ่
นี่ค่ะ
นี่แหละ แล้วก็ 19 แล้วกลับหน้ากลับหลังละ 19 16 เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ยัง 150 ใบ นี่แหละ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ 150 ใบบ่ แต่ว่าหยิบจัก 150 ใบบ่ ค่ะ อันนี้ก็แม่ครูก็จำบ่ได้คักเนาะค่ะ ลองทวน
ท้ายสามตัวนี้เพิ่นให้ 397 ให้แม่สมพรไปหยิบเลขท้ายสามตัว
โอ้ เลขท้าย อันนี้เลขท้าย เออ เลขท้ายสามตัวแล้วเว้า
ค่ะ มีใบเงินที่ปู่ให้แม่สมพรเมื่อวาน
ใส่ เออ ใบเงินที่ให้แม่สมพร 458 นะคะท้ายมัน
ค่ะ
458
ทะเบียนรถแม่สมพร 558
แม่น 458 แล้วก็ให้สมพรไปเติมน้ำมัน 95 เติมน้ำมัน
ค่ะ
แต่ว่าเรามาหลุดปาก 94 อย่างเดียว
94 แต่ว่าน้ำมันลด
น้ำมันลดบ่
แต่ว่าปู่ก็บอกว่าแม่สมพรไปหยิบ 50 ถูกต้องแล้วเด้ครับ ครับ
อันนี้อาจจะเป็นอาหารเรือจังใดก็ได้
เออ เนาะ เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ อันนี้ค่ะ ครับ แต่ว่าแม่ครูที่แน่ๆ ก็หยิบ 9559 8558 นั่นแหละค่ะ
แม่ครูหยิบแล้วก็ไปนอนฝันเมื่อคืน
เออ ฝันเห็นคนหลาย
ครับ ฝันเห็นคน
ฝันเห็นคนเต็มอยู่
ครับผม
ฝันเห็นเจ้าคนมาแต่ไส คนเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นน่ะ
วันก็ฝันเลยค่ะแม่ครู ฝันเมื่อคืนนี่ ฝันตอนเที่ยงว่าเห็นแม่ครูล่ะ อยู่ในขบวนแห่จักแห่หยัง คนมีนางรำพร้อมค่ะ นางรำ
เขาเจ้าสิได้อาหารแลงติ
เออ
แล้วบัดนี้
บ่แน่เด้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
มันแล่นเข้าไปเห็นแต่แม่ครู เอ้าแม่ เลยเว้ากับแม่นะคะ คนคือหลาย แห่จนเป็นขบวนยาวเลยค่ะ เป็นช่องคือจั่งเป็นทางย่างมาเป็นนี่ล่ะที่หินแห่เฮานี่
เออ มันก็ฝันคล้ายๆ กัน เห็นคนหลายคือกัน
ค่ะ คนหลาย เออ เทิงนางรำ รำออกหน้า บ่แม่นสิได้แห่เงินกับว่านี่บ่ค่ะแม่ครู
ก็บ่แน่คือกัน <laughs> ให้โชคให้หมาน ให้ ค่ะ เอฟซีโชคหมานร่ำรวย แต่ว่านี่ล่ะ เพิ่นก็ว่ามันก็บ่แน่เนาะ อันนี้ ค่ะ ปู่ลาวก็ท้วงก็ทักมาจังซี่ล่ะ คือแม่สมพรว่าให้โชคให้หมานเด้อ ภายใน 2-3 มื้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผม
เออ อาหารต่างประเทศเพิ่นนี่ล่ะ ให้โชคให้หมาน คันโชคหมานเพิ่นก็สิเฮ็ดต้นเงินต้นคำมาร่วมถวายสร้างอันท้าวเวสสุวรรณจังซี่นะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ว่ารับปากพ่อแล้วอย่าลืมเด้อ แล้วก็เว้าจังซี่แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าแม่ครูมาฝันเมื่อคืน ฝันว่าคนหลายหลายอีหลี หลายจนบ่เคยเห็นคนหลายปานนี้ จนบ่มีฮ่อมสิเข้าแหย่ แหย่เข้าแหม ขอทางแหน่ ขอทางแหน่ว่าซั่น พาคนน่ะ ค่ะ บัดนี้พอดีปู่มาทวงแม่สมพร <laughs> แม่ครูก็เลยซื้อ 58 หลาย
ครับผม
58 เงินใบพันปู่โยน
แต่ว่าเออ แต่ว่ามันก็มีตรงหลายเนาะค่ะ 85 58 เพราะว่าใบละพันในบ้านเอาให้ปู่ตอนแรกๆ ปู่อาจสิบ่ทันอยากเว้า ปู่ก็เลยโยนถิ่ม
ครับผม
แล้วก็บอกกันแม่แซ่บเวอร์ว่า เติมน้ำมันแม่นว่าเอาเงินให้
ค่ะ
ให้แม่นแซ่บเวอร์ 50
ครับผม
เออ ให้ 50 แล้วก็ให้ขี่รถคัน 85 ไปเด้อ แล้วว่าซี้แหม ขี่ให้เป็นขวัญถุงเท่าใดก็วัน
458 ของวัน
458 แล้วมาทักรถแม่สมพรอีกแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ มันก็เลยตรงไปหมด แต่เฮาก็ลองวิจัยเบิ่ง <laughs> วิจัยเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งครับเนาะ
วิจัย
วิจัยเลขเลย บ่วิจัยนะ
ทบทวนดีๆ
เออ แม่ครูให้เป็นแนวทางนั่นล่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เออ มีความเสี่ยง
ครับผม
เออ ก็อย่าทุ่มหลาย ก็เฮ็ดตามดวงตามศีลเฮานั่นล่ะ
ครับ
บางเทื่อบางทีมันก็ตุ้มบาดเดียวมันก็อาจสิบ่ทันได้เนาะค่ะ เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะ อันใดก็ได้ เฮาก็ต่างคนต่างอยากได้สู่ผู้สู่คน เดี๋ยวมื้อหน้าแม่ครูสิเว้าเรื่องอภินิหาร
ค่ะ
ให้ฟัง ให้มื้อนี้แม่ครูสิเว้าเป็นเค้าโครงนิดนึงเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เว้าเค้าโครง อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อ
ค่ะ
โปรดวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
โอ้ ที่
เพราะว่ามีคนผู้หนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
คือเพิ่นโดดตึกสองชั้นนะคะ
ครับ
บ่ตายค่ะ
ค่ะ
โดดตึกสองชั้นบ่ตาย ก็มีเรื่องเล่า สิเล่าสู่ฟัง แต่ว่าก็เป็นมื้อหน้า มื้อนี้แม่ครูให้เค้าโครงมา
ครับ
เพราะว่ามันอันที่มันน่าแปลก ปกติอันยิ้มคิดว่า คนตกตึกสองชั้นคิดว่าแขนขาสิหักบ่
บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
ก็เป็น แต่ว่าก็บ่หลาย แขนขาบ่หักค่ะ
โอ้
ปกตินี่ต้อง
ค่ะ หัก บัดนี้มีแต่ช่วงหลังเพิ่นน่ะค่ะ
ครับ
ช่วงหลังเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็พักฟื้นอยู่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วด้วยบุญบารมี เพิ่นเห็นในสิ่งที่ปู่เว้า
ครับ
แม่นหมดว่าซั่น นรกสวรรค์มีจริง
ค่ะ
เพิ่นว่าให้แม่ครูเว้าเป็นวิทยาทานให้คนฟังก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ แต่คนไทยนั่นล่ะไปอยู่ประเทศอื่น ค่ะ เพิ่นก็มีแนวเป็นของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็ด้วยบุญบารมีที่เพิ่นเคยสะสมสร้างบุญนำปู่มา
ครับ ครับ
เพิ่นก็ว่าปู่ซอยเพิ่นเนาะค่ะ ปู่ซอยเพิ่น บัดนี้ก็จั่งได้มีชีวิตกลับคืนมาสร้างบุญเนาะ ว่ากลับคืนมาสร้างบุญเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นดีใจ ภูมิใจ พอใจ เพิ่นก็จนไห้พุ้นล่ะ โทรหาแม่ครูหมู่บ้านเนาะค่ะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็ โอ้ย ย้านหลาย ย้านหลายว่าซั่นเดี๋ยวจั่งใด
โอ้
เดี๋ยวสิอยากฟังเสียงเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ ที่เพิ่นประสบการณ์จริงมา
ครับ
นี่ล่ะ ให้ว่าเพิ่นว่าหลับอยู่สองมื้อ ก็หลับอยู่สองมื้อ ฟื้นขึ้นมา เพิ่นไปเที่ยวเมืองสวรรค์นรกนะคะ สิ่งที่ปู่ตาเว้าแม่นหมด เพิ่นว่า ยอมรับความจริง แม่น แม่นความปู่ตาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นว่า เทิงเว้าเทิงไห้มื้อวานนี้
โอ้
ลาวว่า โอ้ย เกือบบ่ได้คืนมา เขาสิดึงลาวลงนรก ลาวว่าสิไปสวรรค์ สิไปสวรรค์ ขอสร้างก่อนว่าซั่น ขอสร้างก่อน ก็เลยได้คืนมาว่าซั่น แต่ว่าก็น่าแปลกเนาะค่ะ ปกติตึกสองชั้นบ่ค่อยมีไผรอด
ค่ะ
<laughs> คันนั้นก็มุนอับยับละ แขนขากระดูกหักหมดเนาะค่ะ อันนี้ลงแบบว่าลาวว่าท่าคือท่านั่งท่ากบนี่ล่ะค่ะ เพิ่น
โอ้
มีแนวบอกลาวจั่งซี้นะ ให้โดด ลาวก็บ่ได้ผิดกับผู้ใด แล้วก็ลาวเป็นคนทำบุญพร้อม
ครับผม
ค่ะ นั่งสมาธิแล้วก็ฟังปู่ตลอด ฟังฮอดเทศน์ฮอดธรรม ลาวว่าไปวัดไปทำบุญอยู่วัดต่างประเทศนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ไปทำบุญ ยังว่า บัดนี้เพิ่นมานอนนี่ล่ะ เพิ่นมากำลังสินอนว่าซั่น แล้วมีบางสิ่งบางอย่างนี่ล่ะเฮ็ดให้เพิ่นได้เป็นจั่งซั้นล่ะ
โอ้
ค่ะ มันมีเรื่องลึกลับที่
ครับ
บางคนเฮาเว้าไปก็สิบ่เชื่อแม่นบ่
ที่มองบ่เห็น
ค่ะ นี่ล่ะ คันบ่ประสบการณ์จากเจ้าของคือสิบ่มีไผฮู้ดอกค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะคือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟัง เป็นการเว้าสู่กันฟังซื่อๆ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับงวดก่อนๆ เพิ่นก็ เพิ่นก็เฮ็ดให้วัดเฮ็ดต้นเงินถวายปู่เนาะ สร้างท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ครับผม
เพิ่นอยากมีส่วนร่วม มื้อวานมื้อนี้เพิ่นก็โอนมาร่วมบุญอีกค่ะ เพิ่นก็สิให้ปู่ทำพิธีให้เพิ่นเนาะค่ะ
โอ้
คือความเชื่อของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นประสบการณ์จริงมาเนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนตายแล้วฟื้น เห็นบ่เขาลงคลิปลงข่าว
ครับ
มันสิเป็นจั่งซั้นนั่นล่ะ นี่ล่ะคนเฮาบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะเพราะว่ามันเกิดจริง
ครับ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ นี่ล่ะเฮาพิจารณาเบิ่ง ผู้ลางคนก็อยากฝันเห็นปู่อยู่นั่นล่ะ แต่ว่าบ่ทันถึงเวลาอาจสิบ่ได้เนาะค่ะ
ครับ
เออ เอาจั่งใดแม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจั่งติดตามใหม่เนาะค่ะ จั่งติดตามว่าเพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นไปเที่ยวสวรรค์นรกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูสิมาเว้าสู่ฟังค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ